สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสมินดาสันเสยานะคะจากมหาวิทยาลัยนเรศวร คณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาญี่ปุ่น ชั้นปีที่สี่ค่ะ ก็เราได้ร่วมโครงการแลกเปลี่ยนที่มหาวิทยาลัยชินชู เมืองมัตสึโมโตะ จังหวัดนากาโนะ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นเวลาหนึ่งภาคการศึกษาค่ะ การไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศเป็นความฝันเราตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ แล้วก็จังหวะมันมาพอดีก็เลยเออลองสมัครดู แล้วก็ได้ไปก็ดีใจมากค่ะ หลังจากประกาศว่าเราได้ทุน แล้วก็เตรียมตัวทั้งเอ่อเรื่องภาษาเรื่องการเงิน <laughs> แล้วก็วางแผนการเดินทางว่าเออไปถึงที่นู่นแล้วมันจะต้องนั่งรถบัสกี่ต่อหรือรถไฟสายไหนไปถึงหอพักนักศึกษาประมาณนั้นค่ะ ความประทับใจแรกมันมีตั้งแต่ลงเครื่องบินปุ๊บก็มีเรื่องให้ประทับใจเลยค่ะ ก็คือพอจะขึ้นรถบัสใช่ไหม ชานชาลาอะไรเงี้ยคือ fix ไว้เรียบร้อยไม่แบบไม่หลงเลยตอนแรกตอนแรกแบบกังวลมากเฮ้ยไปต่างประเทศครั้งแรกจะหลงไหมจะแบบภาษาเราจะโอเคไหมอะไรเงี้ยคือชานชาลาทุกอย่างเวลาอะไรทุกอย่างมันตรงตามที่เราเช็คมาหมดคือทุกอย่างมันสะดวกหมดตั้งแต่แบบลงเครื่องบินเลยค่ะพอจะขึ้นรถบัสรถบัสก็มาตรงเวลาตรงชานชาลาที่แบบหาไว้ความประทับใจอื่นๆก็แน่นอนญี่ปุ่นขึ้นชื่อเรื่องความสะอาดเนาะก็คือพอเราไปถึงเมืองมัตสึโมโตะจังหวัดนากาโนะเนาะไม่มีขยะเลยค่ะแล้วก็มีแม่น้ำที่แบบไหลผ่านตรงกลางเมืองก็คือสะอาดมากแล้วก็เหมือนเราไปเรียนอยู่ในคลาสก็อาจารย์เขาบอกว่าเออที่มันสะอาดขนาดเนี้ยเพราะมันมี เอ็น พี โอ แบบรวมตัวกันช่วยกันทำความสะอาดช่วงเช้าอะไรเงี้ยก็คือประทับใจมากทั้งพี่ๆที่คอย support อยู่ที่ไทยแล้วก็อาจารย์ที่อยู่ที่ญี่ปุ่นทุกคนให้คำปรึกษาดีมากค่ะตั้งแต่การจองตั๋วเครื่องบินเขาก็จะคอยส่งเมลมาเช็คตลอดว่าจองตั๋วแล้วยังคุณจะเดินทางยังไงวันไหน landing แล้วคุณมีที่พักแล้วยังอะไรประมาณเนี้ยก็คือ take care ดีมากค่ะช่วงที่เราไปแลกเปลี่ยนเนี่ยเราได้เข้าร่วมชมรมอยู่ประมาณ สองสาม ชมรมแล้วชมรมในมหาลัยญี่ปุ่นที่เราไปเนี่ยมันเกิดจากการที่นักศึกษาด้วยกันเองตั้งชมรมคนหนึ่งมีความชอบแบบเดียวกันแล้วก็แบบเฮ้ยมารวมกลุ่มกันแล้วก็ทำชมรมขึ้นมาเราก็อยากให้ประเทศไทยเนี่ยมีชมรมอะไรแปลกๆแบบที่ญี่ปุ่นบ้างอย่างที่เราเคยไปเจอ เอ่อก็มีชมรมแบบดำน้ำ วันหยุดหน้าร้อนเขาก็จะแบบรวมตังกันไปดำน้ำที่โอกินาวาอะไรอย่างเงี้ย หรืออย่างนักศึกษาคณะวิศวะเนี่ยเขาก็รวมกลุ่มของเขาเองมาสร้างเครื่องบิน เป็นชมรมสร้างเครื่องบิน เครื่องบินลำใหญ่เลยนะ สุดยอดมาก อยากให้ไทยมีอะไร create create แบบนี้บ้าง ก็ถ้ามีก็ดีนะคะ Image ประเทศญี่ปุ่นสำหรับเราเนี่ย คือทุกอย่างมันอำนวยความสะดวกสบาย แต่มันก็จะมีอยู่สองอย่างที่เป็น culture shock สำหรับเรา ก็คือหนึ่งอาหารการกิน คือที่ญี่ปุ่นอะ อาหารแพงมาก คือถ้าไปเที่ยวอะ มันยังพอใช้ชีวิตได้อยู่ แต่อันเนี้ยไปใช้ชีวิตในทุกๆวัน เอ่อ rate ข้างนอกมหาลัยนะคะ อาหารส่วนใหญ่ก็จะ หนึ่งพัน เยน up ซึ่งเราไม่สามารถกินใช้ใช้จ่ายทุกวัน หนึ่งพัน เยนสามมื้อได้ เราก็เลยต้องทำทำอาหารกินเองที่หอทุกวันเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย ส่วนข้อที่สองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องซิมโทรศัพท์ค่ะ ตอนที่จะซื้อซิมบริษัทส่วนใหญ่จะมีเงื่อนไขว่าซิมทางบริษัทเราเนี่ย ใช้กับ Android รุ่นนี้ หนึ่ง สอง สาม ไม่ได้นะ พอถามว่าทำไมล่ะ เขาก็บอกว่าไม่มีสัญญาณ ซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆ พอเราซื้อซิมแล้วลองใส่โทรศัพท์ Android ใช่ไหม ไม่มีสัญญาณโทรไม่ได้ เล่นเน็ตไม่ได้ แต่พอเอาไปใส่ใน iPhone ปุ๊บ เล่นได้ มันก็จะเป็น culture shock สำหรับชาวต่างชาติที่ย้ายมาอยู่แล้ว เขาใช้ Android เขาไม่ได้มี iPhone มาตั้งแต่แรกใช่ไหม ก็จะจำเป็นที่จะต้องซื้อ iPhone เพื่อนนักเรียนแลกเปลี่ยนเราโดนไปหลายคนมาก ต้องแบบซื้อโทรศัพท์ใหม่เพื่อที่จะใช้ซิมได้ เพราะโทรศัพท์ที่เขาเอามาจากประเทศของเขาเดิมแล้วเนี่ย มันเหมือนมันตกรุ่นในประเทศญี่ปุ่น การเรียนในประเทศญี่ปุ่นสำหรับเราแล้วการสอนของอาจารย์เนี่ยมันก็จะเป็นสไตล์คนเอเชียก็คือเปิดสไลด์เปิดหนังสือแล้วก็สอนประมาณนั้น คือเราอ่ะมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนชาวยุโรป มันจะไม่มีการแบบ เปิดหนังสือหรือเปิดสไลด์แต่จะเป็นการอธิบายให้เข้าใจแล้วก็ discuss กันใน คลาส ซึ่งที่ญี่ปุ่นแล้วว่ามันแล้วแต่รายวิชามากกว่า มันก็จะมีรายวิชาที่แบบ เรียนแต่สไลด์อย่างเดียว แล้วก็รายวิชาที่สำหรับ discuss ถ้าเรียนเกี่ยวกับความหลากหลายทางวัฒนธรรม แล้วก็จะ แล้วก็จะมีโอกาสได้แบบ discuss กับเพื่อนในคลาสประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เราก็จะมีวิชาที่อยากแนะนำทุกคน เขาจะมีรายวิชาเกี่ยวกับการสัมมนาหรือ เซมิ เช่น ไอ ซี พี เซมิ อาเจีย เซมิ จะเป็นเกี่ยวกับ การแบบค้นคว้าค้นคว้าหาข้อมูลแล้วมา discuss กัน ซึ่งบางครั้งเรามีโอกาสได้ออกไปนอกสถานที่แบบรอบมหาลัยอะไรเงี้ย ก็สนุกค่ะ แนะนำ นะคะ คือด้วยความที่เมืองมัตสึโมโตะเนี่ยเป็นเมืองที่มีภูเขา มีแม่น้ำ ไปปั่นจักรยานเล่นกับเพื่อนชาวต่างชาติหลายคนอะไรเงี้ย บางครั้งก็ไป trekking เดินขึ้นภูเขา บางครั้งก็แบบไปเดินเล่นริมแม่น้ำ บางครั้งก็ไปปิกนิกที่สวนสาธารณะ คือเป็นช่วงเวลาที่สนุกมาก เพราะเรามีโอกาสได้ไปกับเพื่อน แล้วก็มีโอกาสได้ทำงานพิเศษอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยค่ะ ทำงานอยู่ร้านคาเฟ่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะ เรื่องการดำเนินชีวิตที่ญี่ปุ่นสำหรับเราไม่ค่อยต่างกับตอนที่อยู่ไทยนะ ก็คือใครที่เคยอยู่หอคนเดียว มาอยู่ญี่ปุ่นก็ไม่ต่างกันมาก ใช้ชีวิตเหมือนเหมือนเดิมเลยค่ะ ต้องจัดการอะไรทุกอย่างด้วยตัวเอง ในเรื่องของมิตรภาพสำหรับเราเนี่ย นักศึกษาที่มาจากต่างประเทศนักเรียนแลกเปลี่ยนด้วยกันเนี่ย จะสนิทกันมากกว่า อาจจะเพราะหนึ่งอยู่หอเดียวกัน สองจะมีความแบบชิลๆ ก็คือช่วงแรกๆเนี่ยเราก็จะมีแต่เพื่อนนักเรียนแลกเปลี่ยน ไม่ว่าจะทั้งคนเกาหลี คนจีน คนฝรั่งเศส คนเนเธอร์แลนด์อะไรเงี้ย คือ make friend กันง่ายมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนญี่ปุ่นจะ make friend ยากนะคะ เขาแค่มี step ในการเข้าหาในสไตล์เขา อย่างถ้าบางคนก็จะเป็น feel แบบเออเราไปกินข้าวกันก่อนเพื่อเพิ่มความสนิท คือเขาจะมี step ของเขา ถ้าหากเราเรียนรู้ที่จะเข้าหาเขาเงี้ย มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก คือคนญี่ปุ่นน่ะ เขาจะมีความสนิทยากนิดนึง แต่พอสนิทแล้วก็คือดีมาก อย่างเพื่อนเราคนนึงพอใกล้จะกลับไทยเขาก็ทักมาบอกว่า เออเนี่ยไปเที่ยวบ้านเกิดเขาไหม บ้านเกิดเขาเนี่ยอยู่บนภูเขานะ เผื่อแบบอยากเธออยากไปสนใจไปด้วยกันไหม เราก็ไปค่ะ ก็มีโอกาสแบบได้ไปนอนบ้านคนญี่ปุ่นแบบสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆเลย ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก แน่นอนว่าได้ประโยชน์ทางด้านภาษาละหนึ่ง ก็คือตอบได้อย่างมั่นใจว่าพูดภาษาญี่ปุ่นเก่งมากขึ้นค่ะ แล้วก็เราได้ make friend กับเพื่อนคนยุโรปอะไรเงี้ย แล้วก็จะได้ฝึกฟังภาษาอังกฤษเวลาเขาคุยกัน แล้วก็นอกจากเรื่องภาษา skill การใช้ชีวิตคือดีขึ้นมาก เพราะว่าได้ลองทำจัดการอะไรทุกอย่างด้วยตัวเองในต่างแดน การไปแลกเปลี่ยนทำให้เราเติบโตขึ้นมากจริงๆค่ะ พอกลับมาประเทศไทยสิ่งที่ทำให้เราคิดถึงเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่น เรื่องพวกการอำนวยความสะดวกในชีวิตในชีวิตประจำวัน การขับรถของคนที่โน่นคือเขาให้เกียรติคนเดินเท้า คือคนเดินเท้าต้องอันดับหนึ่ง แต่พอกลับมาไทยเนี้ยเดินข้ามถนนยากมาก คือเราคิดถึงญี่ปุ่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังลังเลว่าจะไปแลกเปลี่ยนดีไหม เฮ้ยไปต่างประเทศแล้วมันจะลำบากไหมอะไรเงี้ย เราก็อยากจะให้คำแนะนำว่าต้องลอง คือมันต้องลองด้วยตัวเอง คือความลำบากของแต่ละคนเจอมาไม่เหมือนกัน ลำบากจริงไหม อันนี้เราว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องลองไปเจอด้วยตัวเอง แล้วเราก็เป็นคนตัดสินเองนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังลังเลว่าเฮ้ยจะไปที่ไหนของญี่ปุ่นดี แล้วก็ขอฝากมหาวิทยาลัยชินชูเมืองมัตสึโมโตะ จังหวัดนากาโนะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ เมืองมัตสึโมโตะจะเป็นเมืองที่ โอบล้อมไปด้วยภูเขา แล้วก็สำหรับเราคือวิวสวยมาก ถ้าใครที่ชอบแบบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนี่ย เมืองนี้ตอบโจทย์ ก็ฝากมหาวิทยาลัยชินชู ไว้เป็นช้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ